บ้า
เขาไม่ชัดพ่อ
ลงไป
เหงื่อโล่งใจ
พ่อรู้เหมือนแหละว่าหนูคุยกับไผแน่
อืม อืม
แย่พ่อเว้า
เออ
ฮะ
เฮ้อแย่พ่อเว้าว่าอีหลามากับไผแน่
แบ๊กทำอะไร
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อง
เออ
แบ๊กอย่ามาพูดแบบนี้ให้พ่อได้ยินนะไม่เอานะ
เด็กยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ซาบากิเหรอ
วินต้าบอก
อืม
นอนดีกว่า
ฉันมีนามว่าอิโนกิ
เลยว่า
เอ้ย
เออ
เอ้ย
เออ
รู้นะโว้ย
เออ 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 เออ
รหัสอะไรล่ะที่เปลี่ยนอ่ะ
เออ
ศูนย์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 แล้วก็ศูนย์
เออ ถูน ถูนถูน
โอ๊ยโอ๊ยพ่อพ่อพ่อบอกอะไรนะ มันไม่จักรจีแล้วมันเจ็บ
เออ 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 เราคุ้มด่าให้แล้วบัดนี้เอา คุ้มไว้อย่างบัดนี้
ที่พ่อผมมันน่ารักค่ะหนูก็เลย
สิมา สิมาคุ้มหัวเขินนี่ยังยังจะไปยังบัดนี้
เดี๋ยวค่ะพ่อเดี๋ยวเพิ่ง
เอาไป นั่นยัง
พ่อมา มา มาเอาแขนมาวัดแขนกับหนูไม่จักรจีเลย
เหียน
ไปไปกับรถว้ายว้ายไปไปกับรถนี่หมาหน่อย
พ่อพ่อไม่เมานะคะ พ่อปกติ
เออเพราะปกติพ่อไม่เมา
ไม่ได้เมา
พ่อเป็น
เอาใส่ไปขึ้นรถกัน
หนูใครหอมแก้มพ่อ
หนูว่าพ่อออส
เออ
โอ้ครับ
พ่อออสกับพ่อท็อป
เออ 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 เออ
แต่ผู้เบาหอมพอลูกก็ไม่ได้
เออ
พ่อก็ไม่ได้
เออ
ผู้ใดผู้ใดหอม
เออ เออ
อันไหนอ่ะ
ผู้ใดหอมหนู
อันไหน อันไหน
ผู้ใดหอมหนู
อันไหนคะ
ผู้ใดหอมหนู
โอ้อีลิงสายแหม่
มาไหน เรียบน้องไป
นางบอกคนละขั้นจะไปนอนหมองเดียวกันได้นี่
เด็กปิดหูมัน
เออ สายตามัน
เออเออตามเฮียแล้วเออเออตามเฮียแล้วเออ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 
เออเออ เออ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  เอามาเบิ่งด้วยมาเบิ่งด้วย
เอามาบ่ต้องมาเบิ่งดอกพ่อมีรหัสเบิ่นล่ะเฮียกระได
เออเออเออ
หนูจะลบ Apple ID พ่อออก
มันสิเก่งปานนั้น
พ่อไม่มีหรอกลูกวัวเล่น
เออย่านละแวกเนี่ยละแวก เออ
ไปแล้วนะ
สงสัยหนูต้องไปลบโน้ตอันนั้นออก
ไปแล้วนะ
เออ
โน้ตไม่ไหนค่ะ
นุไปแล้วนะนุ
หนูต้องไป
เออหยิบไป